สี่พันบาท
มันเนาะ
นี่คือแม่แมงมันนะครับ ดูดูยิบยับยิบยับนะ อันนี้ถึงโลไหมครับ ถึง
สองโล
อ๋อหมายไว้ เอาไข่ที่อยู่ใต้ดินนะ เพราะว่าเรามีหมายแล้วแม่มาแล้วครับ ไฮไลท์ในวันนี้เลยนะครับ สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา จากเจียงไฮ้มาสู่เจียงใหม่วนเวียนไปอยู่แถวนี้ ทักทายครัวคุณนกเอี้ยงเจ้า
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่สวนนะเลยค่ะ พอดีว่ามีหลุมทองคำ
สวนนะว่าไงมั่ง หลุมทองคำนี่คือหลุมอะไรครับ
แมงมัน
แมงมันอ้าวมัน
อันนี้ข่าวด่วนเลยนะ
มันหน้าแมงมันหรือยังมันมันต้องหน้าฝนไม่ใช่เหรอครับ
นั่นเนาะขุดเอาขุดเอาไข่มันมา
ขุดอ๋อถ้าขุดจะได้ไข่ของแมงมัน
เจ้า เจ้า
ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าฝน
เจ้า
อ๋อ
ตอนนี้คือหน้าคุดมาแล้วเราขอทำการล่างอยู่ข้างนี่นะ
เหรอ
ไปที่ไปดูไป
ไม่เคยเห็นวิธีการขุดเลยนะ
ตอนนี้กำลังคุดอยู่บางส่วนแต่ไปดูล่างก่อน
เอาไปดูหน่อยไปไปดูหน่อย ไปไปดูหน่อยไปดูหน่อยโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นเอ๊ะก็มีเรื่องราวตื่นเต้นตลอดเวลาครับที่บ้านปงกลุ่มเรานะเนี่ย
ดูสวยมากนะคะพอเข้างานแต่งงานว่า
ก็มาทักทายสวน สวนใครเอ่ย
ใคร
สวนน้าไทยเป็นญาติครัวคุณเอียงแล้วนะแล้วก็ฝั่งหน้านู้นก็เป็นเลี้ยงวัวนะปลูก
นวิน
อ่านาวิน <laughs> เลี้ยงวัวอ่ะเราก็มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะ
เข้าตังนี้กันน่ะนวินไปคุดตังใดน่ะ
ปลูกหลายอย่างอ่ะอู้หนูนก
พูดไหน
ฮั่น
ที่ไหน
นี่ปลูกหลายอย่างนะครับเห็นไหม
โอ้น่าขนาดนี้
โอ้ไหนไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
เขาว่าห้องสามพี่น้องมาช่วยล่างนี่คือน่าขนาดเจ้าสวัสดีค่ะน้าใจ
สวัสดีนะใจนะไทยแม่พรสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใส่ขี้เยื่อมันก่อน
อันนี้คืออยู่ในหลุมนะครับเนี่ย
ฮะ
หลุมเดียว
หลุมเดียว
ป้าโถ
อ๋อซอ
นี่เดี๋ยวที่ต้องดูนี่
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
พันก็แม่ว้า
อันนี้คือไข่แมงมันที่อยู่ในดินที่มันออกไปเป็นตัวตัวนะ
แม่น
ถ้าออกตามฤดูมันจะเป็นตัว
ช่วงนี้มันคุดกันแล้วกันน่ะ
เออคุณละช่องเหมาะหรอก
โอ
ขอขอขอดูดูโอ้โห้ดูดูดูใกล้ดูใกล้เดี๋ยวเป็นนึงนะ
ปุ่นแหมนะที่น่าใจมันโถ
คุณพูดพูดวิธีบรรทลองพ้วก
โอ
ถลองถลอง
ทะลองนี่คือ
ภาษาพื้นบ้าน
อันนี้ไส้ไส้อันหักไหมอยู่
ไปดู อ๋อใส่หางไม่ออก
อ๋อ
อืม
ไปดูน่าใจถลองกันยังไงพอวิธีทำ
อ่ะ ทะลอง ดูนะใจดีกว่าครับสุมาตั้งครับเนาะ
แต่เดี๋ยวเขาข้ามขั้นตอนนะไปที่
ครับอ่ะ
ตอนครูทำไปได้ทายนะมาทายตอนเก็บกันเลย
พอดีเรามาไม่ทันนะเพราะว่ามีข่าว
ข่าวด่วน
จาก อ่าคุณพ่อครัวคุณเอี้ยงเราก็เลยรีบตรงดิ่งแต่ว่าขุดกันมาแล้ว
ลาไปไปมันเป็นที่ตาย
อันนี้เป็นห้องวัดทะลองนะนะใจเนาะ
เจ้า
ครับ
คุณผูกเป็นที่ตาย
พอดีมันได้มามันเป็นที่ดินแล้วเรามาถลองที่อีกอ่ะ
อ๋อ นี่ดูดู
อ่ะ
อืม
นี่
เขาเรียกว่าถลองเนาะ
ลองมัน
ภาษากลางว่าได้เนาะ
กอง กองแมงมันกรองเอา
กรองเอากรองเอาภาษากลางกรองอ่ะ
กรองเอาเม็ดเอา
เอาดินออกกะ
ครับ
เอาดินกรองเอา
เขาก็เคยหันนะ
เดี๋ยวก็ล่างของกำอยู่
เอาเต็ม
โอ
อ๋อ้
อันนี้นะพี่เบียร์ยังดิ้นอยู่เลย
อ่ะเย็บมันเนี่ย
โอ้
ทันก็ทันก็
โดนโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อดโท
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
จุ่มหน้ามามามาเอา
โอ้ย
อ๋ออยู่ต้นนี้มันต้นนี้
กล้องมา
อ๋ออ๋ออ๋อ beerทริปโดนโดนแม่มันกัดครับโอ้ยโอ้ย
มันเอาวางนี่
ไปจุ่มน้ำแหละ จุ่มน้ำแหละ
ดูดูเนี่ยพะแนมันวางเนี่ยโอ้มีจะนั่งเยอะแยะเลย
ไปเดินเออ เบียร์ไป อยู่ตรงปุ้น
โอ้ beerทริปโดนโดนกัดแล้วครับกูเอี้ยง
ล่างล่างระเบียตรงปุ้น
โอ้ my
ล่างตีนเลยลงน้ำเลย อ๋อไต่วางก็เลยอยู่ต้นทานไปที่ไปยามใส่พอดีตอนนี้เนี่ย
เออไปอยู่ตาท่านเออ ใส่มัน
แม่มันเขาเรียกว่าแม่มัน
เดี๋ยวขอดูวิธีถลองก่อน
อืม
นี่กอง
กอง อือหือขาวๆเลย
กองเนาะ
มองตรงนี้ครับ สังเกตน้ำใสขึ้นนะ
แม่น
หลังจากครั้งที่แล้วลุงพูนมาเที่ยวหาครับ
เจ้า เมนูอย่างได้พองนี้น่ะจิ๋ว
แกงกะแกงใส่
แกงเนาะแน่เนาะ
แกงใส่ดอกหอม
อันถ้าอันอันที่มันเป็นแยบมันก็เอาแป้งแมงมัน
เอา
แมงมันจอม
จอมเอาดองอ่ะ
หน้าแปลงเป็นก็
กินกะ
แกงมันเอาแกง
น้าไทยแปลงแมงมันจอมจางเหรอ
อย่าง
พระเจ้าไม่ให้มันนักเลย
ไปได้เขาแกงบ้านละ
ตำหอมใส่เหียก่อ
น่าจะแย่จางเนาะ
กวางไม่หันเหรอ
ไอโซฝีมือเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ก็โดนเลย
แมงมันจอม กับแกงเนาะสองเมนูเนาะโอ้ขี้ดินนะต้องค่อยๆเอาออกกันนะ
อืม
จะลอยข้างบน
อืมต้องก้อยทะลองเอาอีออก
อ๋อถลอง
คันนะเบียร์
ครับคันครับ
ก้อยกอง
โดนครับยังไม่หมดนะ
โอ้อยากเหมือนกันเนอะเพิ่งเป็นขายแป้งอะโลเป็นตะไดก็นี่สองสาม
โล
ปันค่ะ
ปันก็
สองปันกะ
สองปัน
ป๊อดทุบ นี่พี่เบียร์มันจะง่ายๆนะคะ
เอา ต้องระวังแม่มานะแม่มันคันมากครับ
ว้าว อันนี้เนี่ยเป็นสองพันบาทนะคะนี่เป็นโลปะเนาะน่าจะไทยเนาะ
อืม สองโลค่ะ
สองโลปะกาเบียร์ สี่พันบาท
อืม
สี่พันบาทนะ
ตายแล้วขุมทรัพย์จริงๆน้าวินมีไหนนี่
แล้วเราจะทันเห็น ขุดอยู่ไหม
เข้าบ้านก่อน
ไปกินข้าวก่อน
อ่าต้องสั่งต้อง
อืมเป็นข้าว
ต้องบอกให้วินก่อนถ้าจะคุดนะถ้าป้ามันต้องเอาเสื่อหมอก
อืมแบบนี้นะ
หัวหาล่าก่อน
บ่เป็นไดเขาได้หานของดีบนบกก็ได้
ตัวอีกอ่ะ ไปอีกอ่ะนักวินลองพูดก่อนแหมจักหลุมบ่
ก่อนไป
อืม
ถ้าป้า
อืม
บอกให้ลากกำ
เจ้า
จะได้ใจซ้อป่าเลยก่ะ
เออ
โอ้โห
ปลามันก็มีอยู่
ตะกี้แมงมันมากินอันปลาไม่กินแมงมันอ่ะ
อ๋อเอาน้ำใส่ให้มันลอยแล้วก็กองเฟิงให้ใจหลายคนเจ้า โอ้โอ้โอ้ อือหือ กินอย่างกันเนาะนะจ๊ะเนาะ
อืม
อันนี้วิธีนี่ใจสมัยโบราณเลยเนาะนะเนาะ โอ้โห นี่วิวงามๆ ทำไปเรื่อยๆ
เขาบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมานะไม่เคยขุดไข่แมงมันเลยนะ
เจ้ามาเดียวกับบะเกยกูดแต่หารแบบไปสองโลเลยค่ะนี่
อันนี้คือครั้งแรก ใช่ ครับดูดู
ฝีมือนะวินนะ
ดีนะมัน
เจ้าไปกี่ข้าวไปละ
เดี๋ยวผมจะเอากล้องมือถือซูม
เจ้า
แม่มันนะ แม่มันตัวเล็กๆนี่นี่นี่คือแบบน่ากลัวมากนี่เดี๋ยว
ยิบยับยิบยับเลยค่ะ
เจ็บคันๆ
ดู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 นี่คือ
อันนี้อันนี้เป็นแยบมันเนาะ
นี่คือแม่แมงมันนะครับ
แม่แม่
คัน
ดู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 นี่คือ
อันนี้อันนี้เป็นแยบมันเนาะ
นี่คือแม่แมงมันนะครับ
แม่แม่
ดูดูยิบยับยิบยับนะเห็นไหม อืม ครับ มันคือเบียร์ทิพย์โดนไปละ
อันนี้แบ่งกันเนาะพี่น้องนะแม่เนาะ
อืม
ดูดูยิบยับยิบยับนะเห็นไหม อืม ครับ มันคือเบียร์ทิพย์โดนไปละ
อันนี้แบ่งกันเนาะพี่น้องนะแม่เนาะ
เออ
ดอกแบ่งกันกินนะเจ้าปะขาย น้าวินน้าใจแม่พร น้าไทยน้าหมอน
โอ้โหดูดู
โลละสองปันไงพี่เบียร์
ประมาณ
โอ้โหได้ถึงโลแน่นอนเนาะ
ทำโม ถึงกะสองโลปะ นี่บรรยากาศสวนนะไทย
โลมีน้อยเดียว
งามงาม ล่างไปเรื่อยๆบืดมารังสรรค์เมนูพิเศษ ลำลำยามแรงเจ้าที่บ้านเฮาเลยเป็ดก็ว่ายน้ำอยู่ตรงปูนน่ะ
โอ้โหดูดู เม็ดเป้งๆเลยครับเห็นไหม ของดีเลยครับ โอ้โหดูดู
โอ้หลายรอบ
อันนี้ตีราคาประมาณสี่ปันครับสองปัน
โลละสองปันไงพี่เบียร์
ปะโถได้ถึงโลแน่นอนเนาะ
ถึงกะสองโลปะ
ครับ อืม
โลมีน้อยเดียวค่ะ
งามงาม
ครับ
สู้ดินก็
ทำการล้างไปเรื่อยครับ
ไม่หอมแม่ในบ้านขนาด
นักเยอะอย่างโบก็ไม่หอมกัน อันนี้ก็ลืมตั้งใจ
ว้าวแยบนี่เอาไปจอมเนาะแปลงมันจอมนะใจเนาะล่ำเคยแปลงนะใจแปลงจางก็
ตำหอม ต้มตำหอมตำเกลือแต่ได้ค่ะ
หัน หมูง่ายมาก
ดองไว้แห่หนึ่งหนึ่งคืนหรือสอง
คืนก็ได้อะเนี่ย
คืนเดียวก็ได้กินแล้วกะ
อืม
แมงมันจอมนะ ล่างหำหล่อมันอะ
อ๋อครับ
เอาไปขายก่อนนี่ แบ่งกันกิน
นี่ไงเนี่ยโอ้โหระวังนะ นี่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 โหเยอะมาก
แม่นระวังไปยืนข้างน่ะ
อ่ะทำการเท
ปัด
ลงถาดก่อน
เดี๋ยวไปจังเขาเนาะ
ครับ
ได้กิโล
โอ้
เข้าใจ เอ่อโทษนะตะกอกเด้อ
ไม่ ไม่ใช่หน้าฝนก็ได้กินนะครับเห็นไหมวิถีชาวบ้านนะ ดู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 
โอ้ความแห่เนาะให้โตดเนอะ
อืม อันนี้ถึงโลไหมครับถึง
สองโล
สองโลสี่พัน โลละสองพัน
ค่ะ
อันนี้คือเรามีเงินก้อนอยู่สี่พันบาทนะครับ
ไปที่บ้านพี่ทิพย์
ยัง โอ้โหนี่ทำเป็นเล่นไปนะ
ไปที่บ้าน มี มีเศษไม้นี่นิดหน่อยๆก็เอาออก
โอ้แสดงว่าบ้านเราก็อุดมสมบูรณ์ครับนะดูใกล้ดูใกล้ไหม
เห็นแล้วเจ้า
อืม
อือ
เป็นไง
ก็ทำการล้างน้ำให้สะอาดนะไปเรื่อยกรองกี่กี่น้ำครับ
หลายน้ำดูจนอันนี้มดอ่ะ
ครับ จนกว่าเศษ
ขี้ดิน
ใบไม้เศษดินจะหมดไปนะครับเนาะเพราะเวลากินจะได้ไม่โดนเศษหินเศษทรายเศษดินนะ
เดี๋ยวต้องไปใส่มันหรอ
ก็เย็นนี้ให้ครูเอ็มมารังสรรค์เนาะเพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดก็ต้องอยู่บ้านก่อน เดินทางลำบากนิดนึง
เมนูไม่ธรรมดานะ
ใช่
บอกนะยิง
แล้วก็เย็นนี้ก็ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่แน่ใจครับนะ
ใช่ค่ะ เข้าเข้าครัวกันเนาะยามแรง
ครับ สามร้อยหกสิบองศาบรรยากาศสวนแห่งนี้อีกแล้วครับ
ความไหนเนาะ
<laughs> ครับ
ดินเห็นหมดแล้ว
อ่ะแบ่งไงครับครูนี้ครับ
โอ้ห้าปีน้อง
ครับ
อันนี้เจ้าของคนคุดนักหน่อย
ครับ
โหนักเตะนักว่า
อื ม ครับ โอ้โหของดีนะเนี่ย
โอ้หน้าไทยหน้าใจแอมเหรอ
เสียดายไม่เห็นตอนขุดเนาะ
โอ้บัดตัน
หมายตรงไหนครับแม่หมายไหน
ไม้ต้องได้ฮะ
สวนนวิน
มันอยู่แค่ปุ่นบน
อ๋ออยู่ในแพะก็คืออยู่ในป่านู่นเลยนะครับเนาะหมาย
ป่าในสวน
หน้าไทยก็หน้าวิน
ในสวน
อ๋อ
อันนี้แบ่งสามพี่น้องนี่เนาะ
ครับญาติญาติแบ่งญาติญาติก่อน
โว้
ไม่ขายนะครับเอาไปทำกินกันนะ
เออนะจ๊ะ
ฮะเน้นนักอ่ะ
โอ้ไม่ขายครับทำกินครับ
น้อยไปก่อนน่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าราคาแพงมาก
ว้าโถ อิ่มไปเลยนะเนี่ย
สี่พัน บาทครับหลุดลอยอยู่ในท้องแล้วล่ะ หลังจากเวลาผ่านไปปรากฏว่า มีเสียงตามสายโทรเข้าเครื่องครัวคุณเอียง ให้ไปหาซ้ำหมายเดิมอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า รอบนี้ กำลังขุดกันอยู่นะต้องรีบไปก่อนครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม้เดิม
อ๋อหมายใหม่เหรอครับจัดไปครับอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ถ้าได้นี่มันโทษเนาะ
ขอบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยเจอแบบขุดจังๆนะ
เจ้าแต่แต่หลุมกับแกได้เยอะมากพี่เบียร์
เห็น ครับ
แต่เราประทานเห็นวิธีคูดแต่หลุมเนี้ยเราจะมาเริ่มที่วิธีคูดเนาะว่าเป็นขุดกันจะได้เนาะได้นักได้น้อยเรามารุ่นกันนะเจ้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับเพราะว่าอ่า ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการกรองเอาเศษฝุ่นเศษดินเด็ดเศษทรายออกไปเนาะ
เจ้า
ครับแต่ว่ารอบนี้ไปดูการขุดเลยหมายใหม่นะครับอ่ะ
ไม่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 
ไปนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่รอนะวีนะดิ
โอ้โห นวีนสวัสดีครับ
นี่พระเอกของเรา
โอ้ ครับอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ขอทายซื้อมดส้มมาปเต้งแล้ววะ
โอ้โห
โอ้ มดส้มก็มีแล้วหรือว่ามดแดง
ไข่มดแดงก็มี
โอ้ไข่มดแดงขอดูหน่อยนะครับ
เป้งแล้วนะไทย
โอ้โห
ตำตำตำ
ไข่มดแดงเนี่ย ระวังมดแดงด้วยอันนี้คือมดแดงนะครับแต่ว่า ประเด็นหลักเราอยู่ที่เอ่อ
หุ่น แมงมัน
แมงมันนะครับอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ย
วิธีหา
อ๋อนี่คือไข่มดส้มมดแดงเนาะ
จ้ะ
โอ้
สีสีแล้วกินนี่
ครับอือหืออ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะตามนาวินของเราไปครับ
ตามมา เป้าหมายของเราคือ
นาวินก็เป็นเจ้าของวัวที่เราเคยกินรกวัวนะ
ใช่
นานมาแล้ว
เอานี่ถึง
ฮกวัวรกวัวครับ
โอ้
ตามไปครับ
แต่นี่นี่
โอ้โหเองระวังขนมเค้กนะ นี่วิถีบ้านๆนะครับ
ใช่
รอบนี้ก็จะอยู่หาอยู่หากินแถวบ้านกันไปก่อนนะ
แมน
ครับ โอ้ขนมเค้กเยอะจังพอเอง <laughs>
มาที่ห้องหลายคนมา ช่วยกันล่า
ครับ เพราะว่าแม่มันเยอะใช่ไหม
ค่ะ
แม่จะเป็นตัวเล็กๆกัดเจ็บนะครับซึ่ง beerทริปโดนไปแล้วนะ
อ่านผูกไปคู่สวนว่ะ
โอ้โห
โอ้บนดอยลังกา
อ่ะ
ลองดูลองดู
นี่ธรรมชาติบ้านเราก็มีอะไรให้น่าค้นหานะครับ ไม่เคยขุดเลยนะรอบนี้ขอมาสัมผัสด้วยตัวเองเลย
แม่แม่
ครับ
ปอด
ราคาเขาบอกว่าแพงแต่ว่า
แพงมากถ้าขายได้หลายปันนะแน่
อ่าเหล่านานะเขาบอกว่าไม่ขายจะเอาไปกินแจกญาติพี่น้องโอ้โหนี่
แบ่งกัน
นี่นะ
วิถีชีวิตบ้าน
หาลักหาลักดูไปดูไปใกล้ๆหาลัก
ๆอ่ะดูใกล้ๆหน่อย ไปดูใกล้ๆหน่อยนี่
วิธีหาหลัก
ทำการ แล้วเราจะพูดได้ด้วยว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ
หมายว่าอยาก
หา
อ๋อหมายไว้
หมายว่าตอนมันออกนะกะตอน
สมัยตอนที่ออกมาเป็นตัวตัว
ตอน ตอนฝนตกอ่ะ
อ๋อสมัยตอนที่เป็นฤดูฝนหน้าฝนมันจะโผล่มาเป็นแมงมันนะ
เออ ฝนตกหัวปีนะกะ
ครับครับ แล้วก็นาวินก็บอกว่าเอาหมายไว้
ปักลักไว้นะกะ
ปักหลักไว้นะ คือจุดนี้คือจุดที่แมงมันออกช่วงหน้าฝนนะครับ แต่รอบนี้เป็นหน้าหนาว
เอาไข่มัน
เอาไข่ที่อยู่ใต้ดินนะเพราะว่าเรามีหมายแล้ว โอ้อย่างนี้นี่เองครับ
แล้วหลุมที่นั่งนักตะกี้นี่ที่ไหนน่ะ
ลายพวกอ่ะ
โอ
หลุมเมื่อกี้นี่คืออ่าอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นหมายที่เราไปไม่ทัน
้ ล้าง จ้ะ
ไปเจออีกทีเขากำลังกรองกันนะ
แม่
ล้างตัว อ่าตัวไข่นะครับนะไข่แมงมัน
น้ำทานอะ
อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าเจอแล้ว
เจอแล้
อ่าเจอแล้วเจอแล้วไหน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 
ว ฮั่นมันจะเป็นได้น่ะ
โอ้ นี่ไงหลักหลักหลักอยู่นี่
กวาดโท
นี่นี่หลักอยู่นี่ครับ
ที่มันออก
ครับ
ที่แม่มันออก
นี่หลักอยู่ตรงนี้คืออ่าที่นาวินเคยมาเก็บแมงมันตรงจุดนี้นะครับก็เลยหมายไว้เอา
มาแล้วเหรอ
เอาไม้มาปักไว้นะครับแล้วรอบนี้เราจะขุดนะ
ก็ไม่ของแม่เออนี่นะ
ฮั่นสองลักสองลัก
อ๋อสองหลักสองหลักนี่
ออกสองหู
เอาสองหู
ครับ เจอแล้วครับ
สมมติว่าเราขุด
หูเดียวนี่มันจะอยู่ที่อยู่ที่เดียวกัน
อันนี้คือ
หมายไว้
หมายไว้นะครับหนึ่ง
มันจะออกสองหู
จุดจุดที่สองตรงนี้นี่เห็นไหม นาวินหมายไว้นะเอาไม้ปักไว้
แมงมันนี่จะออกสองหูนะพี่เดียสังเกตก่อน
ครับ
อืมเสื้อก็ลายเหมือนกันนะ
อืมเขาแล้ว บางตีบางเสือก็หลายหู
ครับอืม
อันเนี้ยเป็นแมลงมันผู้ตัวผู้
อ่ะ
ดวงมันจะน้อยกว่าก็คือว่าอันมันจะมาเต้งเหมือนหลุมกระเจ้าเนาะ
ตัวแม่จะใหญ่กว่าตัวผู้
ว้าว ขนาดนั้นโหใหญ่แล้วนะนาวิน
ถือว่าใหญ่เลยนะ อ๋อ
เข้าใจละเข้าใจละ
อ่ะอ่ะ วิถีบ้านๆนะเข้าใจละ ถ้าเป็นตัวแม่ตัวเมีย
แต่จิ้ม
ไซส์ไข่จะใหญ่กว่านี้ครับอ๋อเข้าใจละครับ
อ๋อ ประมาณนั้น
อ่าเดี๋ยวให้นาวินมาขุดด้วยครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ
ขุด ปาดโอ้
โอ้โห ปกติก็กินอย่างเดียวนะไม่เคยเห็นการหาแบบ จะจะกันแบบนี้เลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะดูกันไปยาวๆเรื่อยๆฮะเจอเหรอ
ฮะ เจอละ
พ่อแม่มันก็
อ่าใส่แว่นก่อนนาวินใส่แว่นก่อน
พ่อแม่มาก่อน พ่อพ่อแม่ก่อน เหมือนจะเจอแล้วอะ
เอาแล้วเอาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะดูใกล้ๆครับ
ที่ฐานะ
อันนี้เหมือนพ่วงมันเหมือนกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่เบียร์
ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจครับ beerทริปก็โม้ไปเรื่อยนะ
แม่นละ แม่นละรังมัน
รังมานะครับ
จะโบเบก่อน
จะโบเบหรือว่าจะมี
อาจจะเป็นรังสำรองมันเลย
อ๋อนี่นี่ เราก็ เกาะติดสถานการณ์นะครับ ฮะมีอยู่หรอครับ
แม่แดงมันนะแม่ตัวนี้นิ้วนะ
อ๋อตอนนี้นวินบอกว่าเจอแม่แมลงตัวเล็กๆของมันนะครับ
แม่ที่มันวางไข่ไง
ครับครับ นะครับ
เห็นเนาะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวเล็กๆนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสรุปมีนะครับน่าจะมีแต่ยังไม่เจอไข่เจอแต่ตัวแม่มันตัวแม่คือตัวเล็กๆไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมกัดเจ็บนะครับอานาวินระวังนะครับผมโดนกัดแล้วผมรู้สึกว่า
อืม เนี่ยมันเพื่อเนี่ย
คันใช้ได้ ครับ
หลุมนี้เป็นหลุมแม่หลุมปู้เนาะหลุมตัวผู้ตัวแม่เนาะ
อ่า ครับ
อ่านด้วยเนี่ย
อ่ะ
มาเลยเนาะมีกระดินเนาะ
นาวินบอกว่าใส่แว่นก่อน
หมักเหม็นเลย
เช็คก่อน จะโบเบไหม
ลงลึง อันนี้คือคนที่ขุดหลุมที่เราไปล้างมานะพี่เบียร์
<laughs> ครับ
คนเดียวกันนะคะนวินเจ้า
คนเดียวกันใช่ใช่ต้นคลิปก็คือนวินคนนี้แหละ
แต่เราไม่ได้ไปหาหลุมนั่นนะเสียดายเสียดายมา
ใช่ใช่ใช่เราไปเห็นตอนที่เขากรองกันแล้วครับ
ไม่ทัน
โอ้โหเองนะ
เออถ้าน้องแม่มาออกมาแล้วพี่เบียร์
นี่นี่ อ๋อนี่ไง เห็นไหม
ตัวเล็กๆ
ต้องซูมเอามือถือซูมเปล่า
เยอะแยะเลย
ให้คุณเองช่วยซูมนะครับ
นี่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 ยิบยิบยับนี่คันนั่นเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
หันอยู่ หันมาละ
โอ้เห็นไหมนะคุณเองซูมไว้นะ เห็นชัดใช่ไหมครับ
แตกมาละเจ้า
เห็นตัวแม่มันแล้วครับ
อาจจะได้มีอาจจะได้รุ่นเนาะนะเนาะ
อืม
ครับเราก็สังเกตว่าแม่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำไมมันมีลูกถึงไข่มันใหญ่นะ
สังเกตไหม ใครแพ้
งงเนาะ เอองงเหมือนกันครับมันเป็นอ่า แมลงชนิดนี้แปลกถือว่าแปลกมากครับ
แปลกเหมือนกันนะ แล้วแพงด้วยนะ
แพงมากกิโลละ สองพัน นะ
แม่น
ซึ่งต้นคลิปเราถ่ายไปแล้วสองกิโล สี่พัน จะเข้าท้องเราแล้ว
แรงนี้
<laughs> ครับ ต้อนรับยุคโควิด สิบเก้า <laughs> ครับ นาวินให้ข้อมูลนะครับบอกว่าบางหลุมก็ขุดนิดเดียวก็เจอแต่บางหลุมก็ท่วมตัวกว่าจะเจอ
ความตัวเลย อืม
บางหลุมก็ขุดไปก็มาไม่มีเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ
มาเจอ
ของจากธรรมชาตินะครับเจอแต่ตัวแม่มันนะตัวเล็กๆนะครับโอ้นี่แมงอะไรเขาเนี่ย แมงอะไร
ตัว ถามเขา เธอชื่ออะไร
อืม
ดูดูดูต้องใช้วิชา
ครับ ขุดไปเรื่อยครับนี่ดูหลุมดูรูนะครับ นวินว่าหลุมที่แล้วขุดแป๊บเดียวเจอเลยครับ อ่ะ
คนเท่ากับรุ่นด้วยกัน
จัดเสียมให้นวินก่อนครับนวินอะไรครับ โอเคครับอือหือ หายากครับของหายาก ขุมทรัพย์นะครับ
ป้า
<laughs> พอโค้งมาละมาลุ้นด้วยกันครับ นู่นครับ ตัวแม่เยอะแบบนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับ
อะไร
beerทริปก็ใจชื้นเลยนะ
จะเป็นบุญตาของ beerทริปหรือเปล่า
ครับ
ทุกคนมาลุ้นด้วยกัน
เดี๋ยวให้นวินเล็งก่อน
เออหาแม่นี่นะหายากนะ
อืมนั่น
ครับ
อันนี้แม่เยอะบ่พลาดแต่ขอ
อืม
อืม
เล็งก่อน เล็งหลุมก่อน
ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตหาอยู่หากินของคน อ่า
โบราณ
สมัยก่อนนะครับนะก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะ
นะคะ
คุณพ่อมาแล้วครับ คุณพ่อครูก็ยังมาลุ้นด้วย
เก่ามั้งเนี่ย
ใส่แว่นก่อนนะวิน
ข้าเคาะมัน
โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะลึกเลยเนี่ย ห้างนี่ครับนะครับ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ปวก
อ๋อปวกกะอ๋อ
มันหนีปวกนี่ลงไปหลุมนะ
อืมรังปลวก ครับ
มันหนีปวก
อ๋อรังปลวกแล้วก็หนีปลวกก็เลย
ลงลึกหน่อย
ลงลึกไปเรื่อยๆนะครับนะอ๋อ เรื่อยๆเรื่อยๆ ครับนวินบอกว่าจริงๆอ่ะรังมันไม่ได้อยู่ลึกเลยแต่ว่าโดนปลวกนะครับ ศัตรู
แหมมันเยอะ
ตัวจัดการนั่นก็คือปลวกนะครับ ไม่แน่ใจว่ารังตัวนี้อยู่ตรงไหนละ
เออ
ครับไปประมาณนี้เริ่มจะไม่ง่ายนะครับเพราะว่าลึกใช้ได้เลยครับดู โอ้โห
หายไปหมด
<laughs>
ดูมันหาย
รูหายไปแล้วครับ โชคดีต้นคลิปนี้เจอ ไข่ไปแล้วนะครับทีนี้มาดูพามาดูวิธีการขุดนะครับ
กินหมดแน่
โอ้ย
ไปละ
ขุดไปสักพักหนึ่งเจอปลวกนะ
หลุมปวกดู
เออสงสัยปลวกจะกินครับ
กินไข่
เมื่อกี้สีดำๆหรือเปล่าปลวกดำเหรอครับ
ปวกแดง
ปลวกแดงหรือปลวกดำครับ
จื่อปวกแดงเจ้าดูเจ้า
อ๋อปลวกแดงแต่ว่าสีมันสีดำนะนี่ นี่นี่ไม่ไม่
นี่หมด
อ๋อนี่มดเหรออ๋อโอเค
หมดหมด
มดนะครับไม่ใช่ปลวกนะ แต่ว่านาวินบอกว่าปลวกน่าจะกินหรือเปล่าแต่ขุดลงเรื่อยๆนะ <laughs> ครับ
นี่ก็ฟางมันน่ะ
ก็คือหลุมเก่าของมันนะ เหมือนจะมีโพรงอยู่ข้างใต้นะครับ
นางตีเหรอ ดู
โอ้ถ้าเสียงนี้คืออาจจะมีอะไรอยู่ข้างใต้นะ โอ้โหนี่ความรู้นะ โอ้โห หาอยู่หากินกับธรรมชาติครับ เนี่ย แล้วก็
เหมือนมีโพรงอ่ะ
ถ่ายทอดให้ คนในเมืองได้รับชมนะครับเนาะ
พักก่อนก็ได้
พักก่อน <laughs> เริ่มลึกครับ น่าจะมีนะครับขุดไปเรื่อยๆโอ้โห ถึงหลุมนี้ไม่มีก็จะมีหลุมอื่นนะครับนะเราอาจจะเป็นหลุมหลุมอื่นก็ได้ใช่ไหมครัวคุณเอี้ยงครับ ส่งสัญญาณว่าไม่แน่ฮะ จะเป็นบุญตาเราหรือเปล่านะ
พี่วางว่ะเฮีย
อ่า
ว้า ว
นาวินบอกว่า
มันมีอย่างใดสอ
ไม่ผิดหวังครับ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการแบบนาวินนะ
โอ
โอ้
้
โอ
อีเล้ยกะ
โห
เป็นโพงอีเลยกันน่ะ
เฮ้ยเป็นหลุมงี้เลยนะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยังซูมได้ไหม
เดี๋ยว
โอ้ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหือหาเตือ
ดูก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้โอ้มันมันเป็นโพรงอยู่ข้างล่างเลยนะตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่น
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ครูเอ็งช่วยถ่ายกล้องนะครับเพราะว่ากล้องนี้จะซูมได้ดีกว่านะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ ครับ
อ๋อมันจะเป็นหม้ออะไรกันน่ะ
โอ้ดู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  โอ้ยตื่นเต้นนะ
โอ้เขาบอกพวกเราแบบหลุมอ่ะ
นี่แหละคือไฮไลท์ในวันนี้เลยนะครับ นี่ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋ออีกนิดนึง
ไม่ใช่เจ้าของดินเอาดินนี่มันไหลลง
โอ
อ๋อขุดเอาดินขึ้นมาก่อนอ่ะ
้ แต่มีอะไรล่ะมีก่อน
ครับ
นี่
ว้า
มีมีมีโอ้
มันจะเตี้ยงก็
ว
ครับครับ
มันจะกินไข่เสี่ยงก่อ
มันจะมีใครก็
ปวกอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ศัตรูตัวฉกาจของเรานั่นก็คือปลวกนะครับ
มันจะเป็นใครเย็บมาได้นะ
อาจจะเจอแต่เย็บมันอ่ะ
แยบก็คือไข่เล็กๆใช่ไหม
เล็กๆเล็กๆ
อืม
ครับ
แต่จมมากอะ
ภาษาเมืองเรียกว่าแยบนะครับนั่นก็คือไข่เล็กๆจะไม่จะไม่เป็นไข่ใหญ่นะครับ
เอาแปลงจอมล้ำเจ้า
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ ครับ
อ๋อมันจะเป็นโม่ยเลยกันน่ะ
ดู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  โอ้ตื่นเต้นนะ
โอ้เขาบอกหูเราแบบหลุมอ่ะ
นี่แหละคือไฮไลท์ในวันนี้เลยนะครับ นี่ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ นวินไม่หยุดยั้งครับ โอ้ เป็นหลุมแบบนี้นะเป็นโพรงข้างใต้ดินแบบนี้เลยนะ
เงียบเลย
เงียบมัน
อ๋อเจอแยบแล้วแยบก็คือไข่เล็กๆนะ
เจอกันน่ะ
มันจะเย็บมันว่า
วาย
โอ้แยบก็คือ
เดี๋ยวเอาโชว์ข้างนอก
ไข่อันเล็กๆนะ
นะ
เอาท่อเหรอขาวๆเหรอ
โอ้ เจอแล้วเจอแล้วคุณเอง
กันน่ะ
ขุดแล้วขุดเลย
เอา ปวกเอาไปหมดอ่ะ
โอ้โห
นะ
เอาท่อเหรอขาวๆเหรอ
โอ้ เจอแล้วเจอแล้วคุณเอง
กันน่ะขาวๆหันยับมัน
โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว
แยกมานะเนาะ
ป๊า ดโธ่
เห็นไหมเห็นไหม
สุดยอดแล้วนะวิน
ตรงนี้เห็นนะครับ
โอ้น่าเป็นเสียดายว่ะน่าจะใหญ่กว่านี้ห้น่อยว่ะ
โอ
ประมาณป๊าดโธ่
ตักแบบนี้เลยนะ
ให้น้าใจไปกอง
ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆเห็นไหม
ป๊าดที่โธ่
อืม
เอง
เห็นไหม
เต้งเกือบเต้งแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ยับใหญ่นะเนี่ย
อันนี้คือเป็นแยบ
ยายมาเต้งบอก
จะได้บอกให้มันเต้งไหนเบียร์โธ่
จะเป็นเม็ดใหญ่เนาะ
มันอยู่ มันอยู่ที่เย็นน่ะมันนานเต้งไง
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าบนดอยมันเต้งแล้วนะ
โอ้
ครับนี่โอ้โหดูดู
ดูดูดูขาวๆคือไข่มือเลยนะ
ไอ้เจ้ามันเป็นเงาะมาหรอบ่
เจ้านี่คือใหญ่แล้วเจ้า
พอพอเริ่ม
แต่เยอะมากเลยเนาะวินถ้ามันเต้งนี่ปัดโถบอขุมทรัพย์เลยเนี่ย
ใช่ นี่คือพอบอกว่าแพงมากเลยครับแต่ว่าไม่ขายนะกินกัน
โอ้
ในครอบครัวนะครับโอ้เริ่มเริ่มมีเม็ดใหญ่ละ
โห
เริ่มมีเม็ดใหญ่แล้วเดี๋ยวเป็นนะครับลุง โอ้โห
เดี๋ยวไปลองให้ดู
ครับ เดี๋ยวต้องไปกรองก่อนนะ
ต้องตักอีเลยกันน่ะ
อืม
วายเปลี่ยนให้เนาะ
อืม
เปลี่ยนก็คือประณีประนอมค่อยๆไป
ครับ
ขายได้ปะจอมนี่นะจอกเดียวนี่ไปสิบบาทสามบาทเนาะนะเนาะ
โอ้
พอจะเต้งเหรอวะ
ดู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 หน้าดูเขาดูกัน
โอ้ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
น้ำพุ
สีได้โค้งใหญ่ขนาดนี้
เออโพงใหญ่แต่ว่ามันไข่เล็กนะ
เออ
อืม
เออ
มันปัดตันเถอะไง
ครับ
ถ้าแหมเดือนห้าพุ่นมานี่เต่งละ
ป้าทิโท ว้าวเสียดายบ่น่าบ่
โอ้เยอะนะเนี่ย
หูใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่มากดูดู
นาวินเสียดายว่ะ
ไข่เล็กครับ
ก็นึกว่ามัน อย่างเดียวกันหมดว่ะนึกว่าเต้งหมดว่ะ
ป้าโท้
โอ แต่แบบนี้ก็ถือว่ากินได้นะครับ
กินได้เอาไปจ่อม
ครับ
เอาไปแอบก็ได้นะหันเขาแอบอ่ะน่ะ ทางอีสานอ่ะ
อืม โอ้
เยอะมาก
เยอะนะเนี่ย
ตั้งบ่หมดมาเสียงละวิน
สงสัยสองถังไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
น่ะมันใหญ่นะ
เอา
โอ
น่ะ
ละวินนะดึงดึงครับ
้
โอ้โห
ว่ามันใหญ่ขนาดน่ะ
อืม
เสียดาย โอ้
ใหญ่หรือเจ้าวะเนี่ยควางเนี่ย
โอ
มู
้
ถ้ามันเต้งนะที
ยังไงนะทำทางป้าทิโท
น่าจะสองถังไม่พอครับอ๋อมีกระสอบอยู่
เจ้าแม่น เออกระสอบใส่มจันมันจะได้แบบโดนแม่กันครบ เอานะวินเสียดายว่าโทษต้องลิงยิงเลิกยิงขาวนะนะวิน
โอ้โห นี่ครับ ดูความยั่วเยี้ยนะครับแล้วก็ ถ้ารออีกสิบกว่าวันก็จะเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วพี่หนุ่มว่าเรารีบขุดไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับก็ได้เห็นวิธีการ หาอยู่หากินนะครับ ถ้าเม็ดใหญ่ก็คือเหมือนจะเป็นแบบต้นคลิปที่เราถ่ายไว้นะครับนี่ อลังการงานสร้างมาก ยูเยอะยูเยอะเลยครับดู นี่ โอ้ย
ทางก็ได้เอ้ยมีทำหน้ามีก็ เป้ามีก็
นี่ขนาดเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเห็นไหม ยังได้ตั้งสองถังเลยไหม ครับ สุดๆครับสุดๆอ่ะ
เสียดายด่ะเฮ้ย
เสียดายเสียดายมาก
ถ้าสิบวันกว่ายายแล้วกันน่ะ
อืม น
พอแลี่
ข้อบคุณนวินมากๆครับโอ้โห
ว
ได้เห็นวิธีการหาอยู่หากินนะครับของชาวบ้านเนาะแต่พลาดตรงที่ว่า ไข่เล็กไปนิดนึงนะครูเองเนาะ
โอ้ยเสียดาย
เสียดายเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะให้น้าใจเอาไปร่อนไปกรองกันต่อนะครับนะเพราะว่าบางคนเขาชอบเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับโอ้โห
สิบวันก็ได้กินแล้วนะ
ครับ สุดๆครับ
ไปแบกพริกบ้าน
<laughs> โอ้โหนี่
มันถึงออกเนาะ
ครับ
จันแม่นออก